สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PeemGravity นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เดินทางกันมาไกลพอสมควรแล้วนะครับ สำหรับ QS Speed Wonderland นะครับผมในภาค Sequence Rant นะครับผมตอนนี้เราก็มาถึง part สุดท้ายกันแล้วนะครับนี่ part ที่สี่นะครับผมที่มีชื่อว่า Infinite Future นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าผมว่าจะต้องเดินอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เข้ามาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เปิด tower เรียบร้อยนะฮะ อย่างแรกนะผมที่เราจะต้องเล่นนะครับผมผมบอกเลยว่า part เนี้ยยากมากๆนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าคุณไม่พลาดแน่นอนคุณไม่พลาดแน่นอนคุณจะเดินตรงเป๊ะถ้าเดินตาม step ที่ผมเดินนะครับอ่าโอเคผมสนามแรกนี้นะครับเป็นสนามบูไลเรียผมเข้าเส้นชัยให้ทันเวลานะครับโอเคผมเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงหลังจากเสร็จภารกิจนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ผ่านสนามนี้แล้วก็กดรับกล่องนะครับเพราะไม่งั้นเดินต่อไม่ได้นะครับอ่ะต่อไปครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเดินเปิดแผนที่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเปิดแผนที่ทั้งหมดก่อนนะครับผม เดินเปิดทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับจนกว่าเราจะไม่สามารถเดินไปได้นะครับ ในขณะที่เราเดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็น หลายจุดเหมือนกันแล้วก็มีบล็อกน้ำแข็งหลายที่พอสมควรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมา subset เรียงแต่ละขั้นตอนนะครับว่าเราจะต้องเดินจุดไหนก่อนจุดไหนที่หลังนะครับ อ่าโอเคครับผมน่าจะเปิดทั้งหมดแล้วนะครับอย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะยิงปืนพลังงานเข้าที่แท่นชาร์จพลังงานอันข้างๆก่อนนะครับเพื่อที่จะสามารถเล่นในจุดต่อๆไปได้นะครับ พอยิงเสร็จปุ๊บ เราจะยังไม่เล่นทันทีนะครับเดี๋ยวเราจะเลื่อนมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเลื่อนมาก่อนนะ เลื่อนมาสองครั้งเลยครับพอเลื่อนมาสองครั้งปุ๊บตอนนี้มันก็ยังยิงไม่ได้อยู่ดีเราจะต้องหมุนนะครับแต่ทีนี้เราหมุนไม่ได้นะเพราะว่ามีด่านสีม่วงอันนี้กั้นอยู่นะครับก็คือสนาม Magic Music City นะครับผมเข้าเส้นชัยอันดับที่หนึ่งนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านสนามนี้นะครับ โอเคครับผมพอผ่านเรียบร้อยก็ สามารถเดินต่อได้เลยนะครับรอบนี้สนามสีม่วงอันนี้ไม่มี buff แต่อย่างใดนะครับผมอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเล่นด่านสีฟ้านี้ก่อนนะครับผมเล่นด่านสีฟ้านี้ก่อนนะครับ ก็เป็นสนามเวสเลกนะครับผมแล้วเขาบังคับใช้รถสวิฟเบเทียนะครับผมเพราะจะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็ผ่านสิบ checkpoint นะครับผม แล้วก็เข้าเส้นชัยให้ทันเวลาที่เหลือนะครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ฮะ ไม่นะสะบัดไปพลาดเยอะนะผมดิฟลากยาวไปหน่อยนะฮะเมื่อกี้ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับสนามเวสเลกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าจะต้องทำอะไรกันต่อนะครับ อ่ะโอเคครับผมพอผ่านภารกิจแล้วก็กดรับกล่องแล้วก็ปิดพายุสีแดงก่อนนะครับผม อ่ะกดปิดพายุครับ เรียบร้อยฮะเราก็ปิดพายุไว้เรียบร้อยแล้วนะผมแต่เดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับขั้นตอนนะครับของการเล่นนะครับว่าจะต้องทำอะไรกันบ้างนะผม อ่ะอย่างแรกนะครับเราจะต้องหมุนแท่นสีเหลืองก่อนเลย หมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับผมหมุนครั้งเดียวก่อนนะครับแล้วก็ยิงไปเลยครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้แท่นพลังงานมาแล้วหนึ่งอันนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะ move move เขาเรียกว่า move แท่นนะครับผมขยับแท่นนะครับอันซ้ายบนนี้นะครับผมขยับไปจนสุดเลยครับ พอขยับมาจนสุดนะครับผมสิ่งที่เราจะทำต่อนะครับคือเราจะเติมพลังงานให้กับแท่นอีกแท่นหนึ่งที่เหลือก่อนนะครับ เราก็ดึงมาสองครั้งครับแล้วก็ใช้ปืนที่อยู่สีพื้นสีเหลืองยิงเหมือนเดิมครับ โอเคครับทีนี้เรายิงเรียบร้อยแล้วนะครับผมสิ่งที่เราจะทำต่อนะครับก็คือเลื่อนอันตรงกลางนี้นะครับผมเลื่อนอันตรงกลางนะครับเข้ามุมในสุดนะครับ เข้ามุมในสุดแล้วก็หมุนสีเหลืองนะครับ ต้องหมุนถึงสองถึงสามครั้งนะครับผมสามครั้งนะครับ หมุนอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคพอหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะยิงบล็อกด้านนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยยังเล่นไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะไปเล่นโซนด้านขวาก่อน นะครับ อ่าโอเคครับผมตอนนี้โซนด้านขวาเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไล่ๆแต่ละจุดนะครับผมจะมีทั้งหมดอีกสามสนามนะครับที่ต้องเล่นด้วยกันนะผมเป็นสนามสีฟ้าทั้งหมดนะครับมีขวาล่างนะครับขวากลางนะครับแต่ขวากลางจะต้องรอผ่านด้านบนก่อนนะครับผมถึงจะเล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไล่จากบนลงล่างแล้วกันนะอ่ะสนามนี้นะครับผมเป็น Scenic Hills นะครับก็เล่นให้ผ่านภารกิจเข้าเส้นชัยอันดับที่หนึ่งนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านสนามนี้ครับ โอเคครับหลังจากที่เราผ่านสนามนี้แล้วก็กดรับกล่องให้เรียบร้อยนะครับที่จริงขวาล่างนี่ยังรับกล่องไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราเดินเปิดแผนที่เพิ่มเติมก่อนครับ เปิดเปิดเลยครับ โอเคครับเราก็เปิดแผนที่เรียบร้อยครับผมทีนี้เราจะหมุนนะครับแท่นนะครับผมแท่นปืนให้มันตรงกับที่เราจะยิงนะครับโอเคครับหมุนตามเข็มไปเลยครับ โอเคครับผมพอหมุนครบแล้วก็กดยิงนะผมยิงสองครั้งนะครับต้องบอกก่อนนะยิงสองครั้งนะครับเพื่อทำลายถึงสองก้อนนะครับผมในการยิงสองครั้งนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเล่นสนามนี้ต่อแล้วผมก็เป็นสนาม Train Station นะครับสนามนี้ผมก็ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นสนามที่ ยากพอสมควรนะครับ และรถที่ผมแนะนำให้การใช้งานในครั้งนี้นะผม Swift Beshia นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเล่นผ่านแล้วนะครับ อ่าโอเคครับผมพอผ่านภารกิจเรียบร้อยก็กดเปิดได้เลยครับ กดเปิดเลยฮะ ทีนี้นะครับผมพอกดเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะหมุนแท่นก่อนนะครับผมเพื่อที่จะ ไว้ยิงบล็อกน้ำแข็งด้านซ้ายมือนะครับผมตอนนี้จะเหลืออยู่ทั้งหมดสามบล็อกนะครับทีนี้นะครับผม สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับเราหมุนสีม่วงก่อนครับหมุนตามเข็มนาฬิกาหนึ่งครั้งครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะผมเหลือแค่อย่างเดียวคือขยับแท่นให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทางซ้ายผมเราจะเหลืออีกหนึ่งสนามนะครับที่เราจะต้องเล่นกันต่อแล้วผมก็คือสนามวิเทอร์จอร์ดนะครับก็ใช้รถสวิฟเบเทียจะเล่นง่ายที่สุดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านภารกิจครับ อ่ะโอเคครับผมก็ผ่านเรียบร้อยครับกดรับกล่องตามปกตินะครับ เอาละครับตอนนี้นะผมมันจะเหลือจุดสำคัญแล้วฮะเหลือทางซ้ายนะครับผมทางซ้ายนะครับสามบล็อกด้วยกันนะครับ สิ่งที่เราจะทำเป็นอันดับแรกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเลื่อนบล็อกก่อนนะครับ เราจะเรียงกันนะว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนนะครับ อย่างแรกครับยิงตรงแท่นสีม่วงก่อนอันแรกเลย พอยิงเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะ เคลียร์ไอ้ที่เป็นสีเขียวที่หลังนะครับเพราะว่าตอนนี้คือสีเขียวมันไม่สามารถ ใช้งานได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเล่นอันสีเขียวต่อครับผมเดี๋ยวเราจะเลื่อนไปก่อนนะครับ อ่าเอาให้สีเขียวชิดนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะเลื่อนแท่นปืนลงมาหนึ่งระดับก่อนนะครับลงมาหนึ่ง เอ้ยลงมาแค่เอ่อสองระดับนะครับลงสองระดับเลยนะครับเพื่อที่จะทำลายบล็อกนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะเลื่อนอันด้านขวามาด้วยนะครับ อ่า เอ๋ อ๋อยังเลื่อนไม่ได้นะเพราะนั้นเราจะต้องไปแก้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนอันนี้ออกก่อนนะ อ่าเลื่อนหนึ่ง เลื่อนอีกทีนึงครับไม่งั้นคือเราจะไม่สามารถเลื่อนอันกลางได้นะผมเพราะนั้นนี่ครับเราจะต้องเลื่อนมันออกมาก่อน แล้วก็เลื่อนมาทีเดียวเลยฮะ โอเคครับอันนี้ก็เลื่อนไว้ครบเรียบร้อยแล้วนะผมเหลือแค่ผ่านสนามสีม่วงด้านซ้ายแล้วก็เดี๋ยวสลับหมุนสีเขียวนะผมแล้วก็ยิงนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเล่นสนามสีม่วงกันก่อนนะครับก็คือสนาม Stadium Amusement Park นะครับผมใครที่ไม่เคยเล่นสนามนี้นะครับก็สามารถไปดูในช่อง YouTube PeemGravity Channel ได้นะครับผมนะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสนามเนี้ยมันเพิ่งมาได้น่าจะสักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้นะครับผมใครที่ยังไม่ลองเล่นก็อย่าลืมไปเล่นกันดูนะครับสำหรับสนามนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านสนามนี้นะครับ อ่าโอเคครับผมก็ผ่านเรียบร้อยครับก็กดรับ skill นะครับ รอบนี้แล้วผมจะเลือก skill ที่สองครับหลังจากที่ทำการออกตัวแล้วผมสามสิบวินาทีแรกครับทุกครั้งที่ใช้ double boost นะครับผมหรือการกด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู จะได้ mini boost เพิ่มทันทีหนึ่งครั้งนะครับก็คือถ้าพูดง่ายๆคือจะสามารถทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าโอเคครับผมรับเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดกล่องเลยฮะ พอเปิดกล่องแล้วผมก็หมุนตามเข็มนาฬิกาหนึ่งครั้งครับโอเคครับพอหมุนเรียบร้อยแล้วกดยิงบล็อกน้ำแข็งได้เลยครับ อ่าอันนี้ก็คือไขปริศนาครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมครบเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็เหลือแค่สองสนามที่เหลือครับผมก็เดี๋ยวเล่นสนามด้านซ้ายก่อนนะครับก็คือสนามสกายซิตี้นะครับเข้าเส้นชัยธรรมดาและมีความเร็วเฉลี่ยถึงสองร้อยเก้าสิบครับผมซึ่งก็ถือว่าไม่ยากนะครับใครที่ไม่ชำนาญสนามนี้ผมแนะนำใช้รถสวิฟเบเทียจะดีที่สุดนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านสนามนี้นะครับ โอเคผมก็ผ่านเรียบร้อยนะครับเราก็กดรับ skill กับรับกล่องให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ จะเลือก skill สุด skill กลางแล้วกันครับผมเพราะว่าเมื่อออกตัวรับ nitro ทันทีหนึ่งถังเนี่ยผมว่ามันเกินความจำเป็นสำหรับผมนะเพราะว่าตอนนี้คือเราใช้ nitro หนึ่งถังได้ nitro ฟรีหนึ่งถังอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยใช้ครบห้าถังได้อีกหนึ่งถังครับผมเพราะฉะนั้น nitro เราจะลดจนเกินไปนะเพราะนั้นเราเลือก skill อื่นเพื่อมาทดแทนแล้วกันครับผมอ่าแล้วก็สนามสุดท้ายนี้ครับผมก็คือ Wild West นะครับวิ่งแค่ หนึ่งในสามของสนามนะครับผมก็คือเล่นให้ชนะ เอ บี ซี ครับเดี๋ยวเรามาดูในเกมดีกว่าครับผมว่า วิ่งอย่างไรให้ชนะนะครับ ก็เรียบร้อยครับผมผ่านแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่า จะจบเรื่องนี้อย่างไรนะครับ อ่าโอเคครับผมก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รับ skill นะผมผมจะรับ skill ได้รับ mini boost ทุกๆวินาทีนะครับ โอเคครับผมก็ ครบทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าหลังจากที่เรากดเปิด tower แล้วจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ โอเคผมก็เปิดเรียบร้อยครับ อ่า เขาก็มีเนื้อเรื่องบอกนะครับผม ซึ่ง คาดว่าจะต้องมีเนื้อเรื่องออกไปอีกแน่ๆนะครับผมมีภาคต่อๆไปอย่างแน่นอนนะครับ เจ้าหุ่นกระป๋องโนสิบเอ็ดนะฮะ อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ภาค Sequence Land นะครับผมใน QS Speed Wonderland นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ QS Speed Wonderland ของภาคนี้นะครับ ซึ่งผมจะสรุปทั้งหมดเลยแล้วกันจากการเล่นของผมนะครับ หนึ่ง ผมบอกเลยว่าภาคนี้เล่นไม่ยาก นะครับ เล่นไม่ยากมากจนเกินไปนะครับผม แต่ที่ยากก็คือถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่จริงๆแต่ผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ก็อาจจะถือว่าเรียกว่ายากนะครับ เพราะว่า บอทอ่ะ มันมี อี ซี ยู ซึ่ง ในขณะที่ผู้เล่นอย่างพวกเราไม่สามารถใช้ อี ซี ยู ได้นะครับ นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม แต่ถ้าใครที่เล่นได้อยู่แล้วนะผม ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ จะไม่เกิดขึ้น แล้วก็สนามบางสนามนะครับ ระยะเวลาในการทำก็ถือว่า น้อยพอสมควรนะครับ บางสนามถือว่ายากสำหรับผู้เล่นใหม่และรวมถึงผู้เล่นที่เล่นสายเลสซิ่งยังไม่ค่อยเก่งหรือทักษะยังไม่แน่นนะครับ สอง ระบบการเล่นนะครับของลูกเล่นของซีซั่นเนี้ยถือว่าไม่ยากนะครับผมหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมานะครับ แล้วก็ที่มองว่ายากอ่ะมีแค่ part เดียวก็คือ part สุดท้ายครับผมก็คือภาค part Infinite Future นี่คือ part ที่สี่ที่เพิ่งจบไปนี้นะครับ อ่าโอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมยังไงฝากกดติดตาม PeemGravity Channel ในช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook PeemGravity ไว้ด้วยนะผมมี stream ทุกวันสองทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้ PeemGravity ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย